การเจริญจิตตภาวนา เราจะต้องเข้าไปรู้ในกายในจิต ให้ถ่องแท้ ว่ากายเราจิตเราเองทั้งสองอย่าง มันก็ไม่ได้เที่ยง เมื่อรู้ว่าทุกข์ไม่เที่ยง สุขก็ไม่เที่ยง นี่ตรงนี้แหละ ที่เราจะต้องหาสุขที่แท้จริง สุขที่แท้จริงก็ การไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ยึดเขายึดเรา การรู้จักละโลภะโทสะโมหะ ความโลภความโกรธความหลงออกจากกายจากจิต เมื่อจิตกาย ไม่มีที่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว จิตกาย ที่เราไปประพฤติปฏิบัติยอมรับจน ครบถ้วนบริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว เรียกว่าจบสูตรในของ อนิจจัง ทุกขังอนัตตา จิตมันจบแล้ว เพราะในโลกนี้ทุกข์ก็ยึดอยู่ไม่ได้ สุขก็ยึดอยู่ไม่ได้ อ๋อ สุขที่แท้จริง สุขกายสุขใจที่มันไม่ยึดมั่นถือมั่น แม้แต่กายก็ไม่ได้ยึด แม้แต่จิตก็ไม่ได้ยึด จิตปล่อยวางเป็น กายปล่อยวางเป็น มันเห็นว่า เราไล่ตั้งแต่แม้แต่การเกิด เราก็เป็นทุกข์ แม้แต่การแก่การเจ็บการตาย เราก็เป็นทุกข์ เรานี่แหละ เป็นผู้ยึดมั่นถือมั่น นะนี่ยึดเขายึดเรายึด เกิดยึดแก่ยึดเจ็บยึดตาย ยึดไปสู่แห่งกามภพ ถ้าเรารู้อย่างแจ่มแจ้งแล้ว อ๋อ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย สภาวะจิตต้องยอมรับ ก็เข้าไปเรียนรู้เรื่องอนิจจัง ทุกขังอนัตตา วันวันหนึ่งอยู่กับเรื่องกับปัญหาอย่างเป็นสุข สุขยังไม่ยึด ยังไม่ยึดมั่นถือมั่น สุขไม่ยึดเขายึดเรา แต่ทำไปตามวาระ หน้าที่ ไปตามที่หมดวาระในการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย นะอยู่กับทุกข์กับสุขกับปัญหาเรื่องราวไปวันวันหนึ่งอย่าง ไม่ยึดมั่นถือมั่นขยันขันแข็งทำกายจิตให้เป็นสุขคลายออกจากอวิชชาไม่ยึดมั่นถือมั่น